สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ตาเพียวโต ติดต่อสอบถามกับดีเจเป๊ปซี่เบ้าบึงกาฬโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า สาม สอง ศูนย์ ห้า แปด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด เก้า สี่ ห้า แปด เจ็ด บ่าวบึงกาฬยินดีต้อนรับครับ น้ำผลไม้ตาเพียวโตแห้งกินแห้งสดชื่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำผลไม้ตาเพียวโตมีว่างขายจำหน่ายตามร้านค้าประชารัฐร้านค้าในชุมชน หรือสนใจสอบถามกับดีเจเป๊ปซี่เบ้าบึงกาฬได้เลยครับ
เออ Yo what's up man Yo
เออ
shake hand shake hand
เออเออเออนิดเดียวเองนะ
นั่งนั่งนั่ง
ไม่หยังสด
โอ้มาเล่นบ้านพี่ชามอยู่แหละ
มีอะไรมันเนี่ย
อยากเตะฟุตบอล
โอ้ยนี่แหละน้องโควิด บ่ได้เตะมาสามสี่เดือน ตอนนี้เราก็มีทีหนึ่งเด้ อำเภอ อุ้ยคนให้เตะนะ แต่ขาดอย่างเดียวเลย หญ้าขึ้น หลายหลาย เราต้องไปหายืมแนวตัดหญ้า มาได้น้อง เรียกว่าใส่ค่าน้ำมัน ค่า เดินทางไปพุ่นอีก หลายอย่างน้อง เดี๋ยวเราไปหายืม เอ้ยอยู่ไสวะ
โรงเรียนมีเลยครับ
โรงเรียนมันบ่
แม่น
มีที่หนึ่งแล้ว
แม่นอำเภออีก
แล้วก็ อำเภอ
แม่นบ่
มีมีมี เออเราต้องไปยืมเพิ่นเด้ ไปยืมมาตัด
ลงค่าน้ำมัน
ขอ ค่าน้ำมันบ่เราต้อง อย่างเดียวเลย ออกช่วยกัน
ค่ะ
พออยู่ได้ล่ะ
คนละสิบบาท
เออ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาจากพ่อเตอร์มาสิบบาทยี่สิบบาทเอามาออกช่วยกัน
เออดีดีดี โอเคได้คือกันเด้อ ว่าเอาเรื่องใด โอเคป่ะ
พี่
พี่ดำซ้อมไปทำไม ซ้อมไปก็ไม่ได้แข่ง ช่วงนี้ก็โควิด
เย็นเย็นเดี๋ยวสู้ก็ได้แข่งเว้ย
ดีบอก
แม่นใจเย็น โอเคป่ะ
ฮอดปีเลย
บ่ฮอดดอกอีละเดือนหน้าเดือนนี้ละ
พ่อประยุทธ์อ่อนแล้วเนาะ
อืม
พี่ทาม แต่พ่อพี่ทามซ้อมบอลไม่เห็นเหนื่อยเลยนะ
ไม่ไหนยังไง
เอ้าพ่อสิเมื่อยจั่งใดยามไปซ้อมบอลกับพ่อพ่อก็เห็นโทรศัพท์ไปว่า ต่อลูกหนึ่งต่อสองลูกต่อลูกครึ่ง
แม่นบ่
แม่น
วาย
แม่น
วาย
แม่น
วาย
ต่อลูกหนึ่งต่อสองลูกต่อลูกครึ่ง
แม่นบ่
แม่น
วาย